สวัสดีทุกคนนี่คือตอนจบนะ ตอนคิดถึงเพื่อน การละครั้งหนึ่งนะ นานหรือเปล่าวะ อ๋อยังไม่นานมาแล้ว เฮ้ย จากโทรศัพท์ในตอนนั้นสู่คนในวันนี้ คิดถึงเพื่อนๆบ้างจัง อยากรู้จังว่าเพื่อนๆเขาเป็นยังไงบ้างแล้ว ไปดูเพื่อนๆดีกว่า เพื่อนคนที่หนึ่ง ไปดูเพื่อนคนที่สองได้แล้ว มาดูทำไมตรงนี้ฮึไป ชีวิตนางเงือกนี่ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย ลงไปว่ายน้ำก็ได้ ไปว่ายน้ำดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราเดินไม่ได้ ไป ว่ายน้ำดีกว่า บุ๊ก บุ๊ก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  สนุกจังชีวิตนางเงือก ได้อยู่ใต้น้ำสบายใจเฉิบ เพื่อนคนที่สองจบไปแล้ว เฮ้ย เราว่าเรารู้แล้ว ว่าตอนนี้เพื่อนเป็นยังไง วันนี้วันเกิดเราจะมีใครมาไหมเนี่ย 8 นาทีผ่านไป แกแกเงียบๆนะ เราจะบอกมิลิน เราจะบอกไอรินว่าเราเนี่ยยังไม่มา โอเค อีกสักพักไอรินก็จะโทรหาใช่ไหมอ่ะ ใช่ โทรหาไอรินปะ โอเคตรึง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 ปึ้งเฮ้ย ใครโทรมาเนี่ย ลองรับก่อนดีกว่า ฮะ วันนี้พวกเธอไม่มางานวันเกิดฉันเหรอ ไม่เป็นไร ฉันแจกคนเดียวก็ได้ โอเค เฮ้ย ไปดีกว่า ทำไมห้องมันมึงไม่เฮ้ย พวกแกมาได้ไงเนี่ย โอ้ก็มาตั้งนานแล้วนี่ งั้นเราบอกเพลงกันเลย สาม สอง หนึ่ง จุดเทียน One two three Happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เดี๋ยวฉันเป่าเค้กก่อนนะ โอเค กินกันเลย โอเคยำนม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  กินอิ่มแล้วพวกแกนอนค้างบ้านฉันก่อนไหม โอเค ฉันอาบน้ำเสร็จแล้วเด้อฉันขอนอนก่อน เฮ้ยฉันหลับแล้วนะ โอเค ฉันก็จะหลับเหมือนกัน แต่ฉันก็หลับแล้ว รอฉันด้วยสิฉันขอหลับด้วย ตอนนี้ฉันก็หลับแล้ว โห ถ้าหลับเธอนี่มันน่ารักจริงๆเลยเนาะ ใช่ 1 นาทีต่อมาดึง โอ้ยนอนอะไรเนี่ย นี่คือตอนสุดท้ายแล้วนะทุกคนสำหรับละครโทรศัพท์ สำหรับละครโทรศัพท์ ตอนที่ 1 ภาค 1 EP 1 ภาค 1 ก็ไปก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อภาค 2 นะ ไม่ใช่ EP นะ ภาคนะ บ๊ายบาย